จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่มากินข้าวนำกันนี่ส้มตำกับล็อบสเตอร์ยักษ์ใหญ่หิมะหิมะพี่น้องบาทที่นี่จ้าเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่นี่คอยสิมากินนี่อย่างนี่มากินข้าวสู้พวกเจ้าแล้วนี่วะ น้ำอย่างนี้น้ำนางเอกมื้อนี้เป็นนางเอกเด้มื้อนี้นะ สาวจันก้างโก่งเป็นนางเอกนะคะ อุ๊ยลืม โชคดีจ้ะพี่น้องทุกคนทุกคน น้ำส้มนะคะ บ่ได้โซแก้วน้ำเลยมื้อนี้ บ่ได้โซแก้วน้ำนะคะวันนี้จะโซอันนี้ โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ว้าวโอ้ นะ โอ้น้ำย่อยน้ำย่อยน้ำย่อยหยดๆเลย เห็นบ่ ถ้ำเจ้าแม่นาคีนะคะโอ้สุดยอดเลยนะโอ้แม่จ๋าตกด้วย ตกเลยล่ะ จ้ะตกเลยล่ะ ตกดังเตะหนึ่ง กินคือเก่าเป็นยัง มาออกมา มาออกมา เสียงพ่อใหญ่เบิ่งเงิน เล่นหนังเล่นคอมพิวเตอร์ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้มันสะใจครับ อายขึ้นห้วนๆเบิ่งเอา อันนี้สิลอกมันนี่ออกได้เลย มันเป็นอะไร ขี้มันไง เป็นขี้มัน เห็นบ่ โอ้ยสุดยอดเห็นชัดเห็นชัดแจ้งแดงแจ๋บ่จ้ะ เห็นชัดแจ๋มันขี้มันเห็นบ่เห็นบ่ ขี้มันจ้าโอ้ยขี้กุ้งจ้าบ่แม่นขี้มันนะกินบ่ได้เอามาไว้ทางนี้ บาดนี้สิกินได้เด้บาดนี้พุ่นน่ะเบิ่งเนื้อมัน ตุยเลยนะจ๊ะนะตุยแต่มันหูเห็นบ่ โอ้ยเลิศ เลิศเลิศบอกได้คำเดียวมันเลิศ มันเลิศ ผักนี่สิล่ะ เรื่องผักนี่สิ ว้า ไปผ่ามาคนนี้ ลืม แล้วเขากินข้าวเหนียวไปผ่า พอผ่า มาแล้วมาแล้ว ผ่าใช้มือ ไปมาปืนหนึ่งอยู่ผ่าก็มาจะไปใส่ เป็นคนขี้ลืมไหมลงมาใส่มือ แล้วแต่เธอเรื่องนั้นเนี่ย แซ่บ เลิศเหมือนกัน เลิศ สิแกะพวกเจ้าเบิ่งสันเดเดี๋ยวนี้ เลิศสมัยแต่งเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนื้อมันน่ะ เจ้าเบิ่งเนื้อมันอายขึ้นหวนๆบ่ นี่ตุ้ยเลยค่ะตุ้ยเลย ตุ้ยก็คือคุยนะคะคุยเลยค่ะคุยเลย อายขึ้นหวนๆ เลิศเหมือนกันเลย พุ่นน่ะเบิ่งนี่มันใหญ่บ่ เนื้อล้วนๆนะคะ อายขึ้นหวนๆพี่น้องเอ้ยคุยบัดทีนี้ เลิศ ออกมาบ่ มาแม่ โอ้ เนื้อกล้ามมันนะ เบิ่งจ้ะๆมองเห็นชัดบ่จ้ะมันมืดเด้ ข้างหลังพวกเจ้ามันมืดเพราะว่ามันมีแดดไงแดดมันบ่ส่องแล้วก็เปิดไฟทั่วบ้านแล้วเด้ เบิ่งพุ่นน่ะ คุยกับตำบักหุ่งบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเลิศค่ะ เนื้อมัน เนื้อกุ้ง กุ้ง lobster มันอย่างนี้มันเสาเนาะ แซ่บ เต็มปากเต็มคำ สด จังแฮง แฟนคลับว่าพริกนี่แซ่บบ่ยายกัน มันหวานมันกรอบ ออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว เลิศเนาะอันนี้หน่อยแน่ๆมันออกมาเหมือนมา เป็นเล็บมัน ก็แล้วงึดเจ้าของคือแซ่บคัก แซ่บ บ่ได้คำเดียวแซ่บเลิศ เลิศเนาะ เมียเป็นเลิศ เป็นเลิศจริงๆ เนื้อมันแน่นคัก เนื้อแน่นคือยายชมพู่เลย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ก็ต้องหุงสู้ได้พี่น้อง ซื้อมาให้กินนะ แฟนคลับว่า ผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มักเนาะเนื้อ lobster ยักษ์นี่ ผู้ลางคนว่ามันเหนียวบ่เหนียว เพิ่นว่าเนื้อกุ้งตัวน้อยๆแซ่บกว่าซั่น บ่เหนียวก็สิให้พวกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ เนื้อมันเป็นเส้นเป็นเส้นเลยเห็นบ่ คันพวกเจ้านึ่งโดนๆน่ะ overcook น่ะ overcook หมายถึงว่านึ่งโดนคัก มันเหนียว นึ่งพอดีพองามมันสุกบ่มันสุกเห็นบ่ กะเอา เห็นบ่พี่น้อง คันเฮาเฮ็ดกับข้าวดูๆนะ เฮาสิเฮ็ดเป็นเฮาสิฮู้วิธีเฮ็ดมันเฮาสิฮู้วิธีนึ่งมัน นึ่งจังได๋ให้เนื้อมันนุ่มบ่นึ่งโดนหรือนึ่งบ่โดน